smartwatch ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือ Mibro Watch Lite 3 Pro นี่เรียกว่าตัวนี้มาแนวหรูเลยนะ ดูดิ โอ้โห สวยไหม สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ 3 สี สีที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยจะเป็นสีกากีเก สำหรับสีกากีเกเนี่ยขอบของตัวเรือนจะเป็นสีเงิน แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมี Black Kiss Green ขอบของตัวเรือนจะเป็นสีดำ สำหรับสี Rose Gold เนี่ยขอบของตัวเรือนก็จะเป็นสีทอง เรียกว่าสวยทั้ง 3 สีเลยนะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อน ก็จะมีในส่วนของ User Manual คู่มือการใช้งานต่างๆ นานา ปุ่มเปิมกดตรงไหนบ้าง ทำอะไรได้บ้าง อยู่ในนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกที นี่คือตัวเรือนนะครับ นี่ตัวเรือนก็จะมาเป็นแบบนี้ สวยหรูดูแพง นี่ผมเอาออกมาวางไว้ก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก นี่สายชาร์จนะ เห็นไหม แล้วก็จะมีสายซิลิโคนแถมให้เราอีกหนึ่งเส้น นี่มีสายซิลิโคนด้วย ถ้าใครที่ชอบออกกำลังกายผมว่าสายนี้ตอบโจทย์ สายเขาไม่อมเหงื่อด้วยนะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูที่ตัวเรือนนะ นี่ สายหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายหนังเทียม หน้าจอ AMOLED ขนาด 1.32 นิ้ว วัสดุของตัวเรือนจะเป็น Zinc Alloy สำหรับปุ่มของรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 2 ปุ่ม นี่ตรงนี้นะ ปุ่ม digital crown ดูนะ เวลาที่เรากดใช้งานนะครับ ก็จะมีสั่นด้วยนะ ดูดิ นี่เราดูหน้าจอนะครับ ตัวนี้ refresh rate 60 Hz นะ smooth ไหม แล้วก็ดูฟอนต์ภาษาไทย ใช้ได้นะ ดูดิ แล้วดูอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มสปอร์ต นี่เป็นโหมดกีฬานะ เห็นไหม ที่ด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้จะเป็นลำโพง รุ่นนี้มีบลูทูธ calling ก็คือเราสามารถโทรออกรับสายพูดคุยสายผ่านตัว smartwatch ได้ ยังไม่พอนะ เราสามารถเปิดหนังเปิดเพลงให้ออกจากลำโพงตัวนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วชาร์จ และตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของสายจะเป็นขนาดมาตรฐาน 22 มิล ดูนะ งานดีนะทุกคนเห็นไหม ดูรายละเอียดนะครับ นี่ ดูสิ โอ้โห อย่างสวยเลยอะ สามารถเปลี่ยนสายได้แบบง่ายๆเลยนะ แล้วสายเนี่ยหาซื้อในช่องทางออนไลน์นี่เรียกว่ามีเพียบเลย เอาง่ายๆเลยนะ คุณหาซื้อสายขนาด 22 มิลน่ะ ก็สามารถใช้งานได้ เขาจะมีบอกอยู่นะ 22 มิล สายซิลิโคนเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ สอดเข้าไปข้างในแบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลย เป็นไงบ้าง ดูสิ เอาไว้ใส่ออกกำลังกายนะครับ ดูที่หน้าปัดนะ ดู เปลี่ยนได้หลายแบบทุกคน แถมยังโหลดได้อีกนะ นี่ มันดูอีกสายหนึ่ง เป็นไง ใช้ได้ไหม ดูสิ ดูหรูเลยอ่ะ รุ่นนี้นะครับ เขาจะรองรับการเชื่อมต่อ GPS ผ่านระบบดาวเทียม ที่ให้มาสูงสุดถึง 5 เครือข่าย กระจกขอบหน้าปัดเนี่ยจะโค้ง เรียกว่าดูสวยเลยอ่ะ แล้วดูทัช เห็นไหม ดูดิ smooth ไหม เราให้ดูตัวฟอนต์ใหม่ เมื่อกี้อาจจะดูไม่ชัดนะครับ ตัวฟอนต์เรียกว่าใช้ได้เลยแหละ เราจะหมุน digital crown หรือว่าเราจะปัดแบบนี้ก็ได้ มาดูที่ความสว่างนะครับ ความสว่างสูงสุด 1,000 nit เรียกว่าสว่างสู้แสงกันเลยนะ สำหรับความคมชัดเนี่ยจะอยู่ที่ 466 คูณ 466 พิกเซล ดูสระดูไม้เอก สระไม่ลอยนะทุกคน ดูสิ โอ้ทำมาดี จากที่ผมใช้งาน Mibro Watch Lite 2 มานะ ตัวนี้นะครับ Mibro Watch Lite 3 Pro เนี่ยทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยทุกคน ในส่วนของเรื่องภาษา ในส่วนของเรื่อง Bluetooth Calling ในส่วนของมี GPS ผมจะบอกว่าสำหรับซีรีส์นี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะ ก็จะมี Lite 3 Pro แล้วก็ Lite 3 ซึ่ง Lite 3 เนี่ยจะไม่มี GPS แต่นอกนั้นสเปคเหมือนกันเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่ได้เน้นใช้งาน GPS เนี่ยสามารถเลือกซื้อเป็นรุ่น Lite 3 ได้เลยนะครับ เรียกว่าประหยัดไปอีกเยอะเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยนะ มีออกกำลังกาย บันทึกกิจกรรม สายเรียกเข้า บันทึกข้อมูลการออกกำลังกาย อัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด นอนหลับ สภาพอากาศ สถานะการออกกำลังกาย ความเครียด เครื่องเล่นเพลง นาฬิกาปลุก นาฬิกาโลก สุขภาพสตรี การหายใจ ค้นหาโทรศัพท์ การตั้งค่า เข็มทิศ เครื่องวัดความดันบรรยากาศ จับเวลาถอยหลัง นาฬิกาจับเวลา เครื่องคิดเลข ท่อระบายน้ำ ปฏิทิน ลูกเต๋า เทคโนโลยีสื่อสารไร้สายระยะสั้น ผู้ช่วยเสียง <laughs> นี่ เดี๋ยวให้ดูลูกเต๋าก่อนนี่ลูกเต๋านี่ขาดไม่ได้เลยนะกดทอย เห็นนะน่าเล่นไหมเพิ่มลูก <laughs> 3ลูกก็ได้ออกมาเลย6 4เอียว <laughs> ก็เรียกว่าเอามาเล่นกันเพลินๆน่ะ นี่ ปฏิทินนะ ในส่วนของปุ่มสปอร์ตหรือว่าโหมดกีฬานะครับโหมดออกกำลังกายก็ประมาณ150โหมดอ่ะคือไม่ได้มีแค่นี้นะเราสามารถโหลดเพิ่มจากในแอปได้นะครับซึ่งเรียกว่าอย่างเยอะเยอะมาก คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานผ่านแอปกันบ้างหลังจากที่เข้ามานะครับรูปร่างหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะการใช้งานนี่เรียกว่าดูง่ายนะครับอันแรกก็จะเป็นในส่วนของการนับก้าวการเผาผลาญแคลอรี่ประมาณนี้ มีอัตราการเต้นของหัวใจให้ดูย้อนหลังที่ผมใช้งานมาเห็นไหม ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดบันทึกการกีฬาอันนี้ถ้าเราใช้งาน GPS นะครับก็จะมีแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ เราสามารถกด เพย์แบบนี้ได้นี่ อันนี้คือผมเดินรอบตัวบ้านนะครับ <laughs> โอ้โหเป็นไงดูดิ นี่เห็นไหม ดูแผนที่ สมมุติเราออกกำลังกายปั่นจักรยานเนี่ยก็จะมีเป็นเส้นทางแบบนี้เลยนะซึ่งตอนที่เราใช้งานเนี่ยผมจะบอกว่าตัว smartwatch เขาจะมี GPS ในตัวเราไม่ต้องพกมือถือไปด้วยก็ได้นะครับการนอนหลับ การใช้พลังงานน้ำหนักตัว แล้วดูตรงนี้นะอุปกรณ์นะครับดูที่ของฉัน นี่มาดูหน้าปัดนะทุกคนโอ้โห เรียกว่าอย่างเยอะ ไม่ได้มีแค่นี้นะดูดิ เยอะไหม เดี๋ยวจะลองโหลดสักตัวหนึ่งนะครับนี่อันนี้ดูน่าสนใจนะกดโหลดเลยติดตั้ง ดู นี่ที่ smartwatch ก็จะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้ แล้วดูโหลดนะ แป๊บเดียว1 2 3เห็นไหมมาละ <laughs> ดูดิ โหเท่ไหม เอาอีกสักลายหนึ่งนี่อันนี้ ติดตั้ง นี่มาแล้ว แล้วมาดูกัน ว่าเก็บได้กี่อันนี่อันนี้ที่เราโหลดมานะเห็นไหม ที่โหลดมาเมื่อกี้ก็ได้นะครับแล้วก็ที่มีอยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้ ใช้งานง่ายและสวยที่สำคัญนะหลังจากรีวิวเสร็จผมสุ่มแจกนะทุกคน มาดูกันต่อมีการแจ้งเตือนเป้าหมายกิจกรรมการตั้งค่าการนอนหลับ โอ้เรียกว่าเยอะ อันนี้ก็คือในส่วนของแอปนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะ
ทุกคนมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะ
ตอนนี้เสียงออกจากที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ
เราสามารถแท็กถัดไป แท็กย้อนหลัง
สายชาร์จนะครับ
แบบนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้เสียงออกที่ตัว smartwatch เรากดที่ตรงนี้ การตั้งค่า แล้วเลือกอันล่างตรงนี้ เปิดเพลงผ่านนาฬิกา แค่นี้เอง
อันนี้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ iSuper เลยนะ สายที่เขาแถมมาเนี่ยจะเป็นเส้นสีแดง ดู
อันนี้ก็คือในส่วนของมีเดียนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการโทรออกกันบ้าง นี่กดโทรออกเลยนะ หมุนเม็ดมะยมเพื่อเร่งเสียง นี่เห็นไหม ตอนนี้เสียงออกจากที่ตัว smartwatch
สนใจสมัครเน็ตบ้านกด1หากต้องการทำธุรกรรมอื่นๆ เกี่ยวกับมือถือ ซื้อแพ็คเสริม เช็คแพ็คปัจจุบัน
เสียงนี่เรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะให้เสียงออกจากที่ตัวสมาร์ทโฟน เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดโทรออกเหมือนเดิมนะ แล้วดูตรงนี้ ดูตรงลำโพงนะครับ กดปุ๊บ นี่ ที่สมาร์ทโฟนก็จะมีให้เลือกนะ ตอนนี้เสียงก็จะออกที่ตัวสมาร์ทโฟน
สนใจสมัครเน็ตบ้านกด1หากต้องการทำธุรกรรมอื่นๆ
แล้วถ้าเราจะวางสายสามารถวางสายผ่านตัว smartwatch ได้ สมมุติเราใส่อยู่ใช่ไหม กดโทรออก แล้วก็กดวางสาย โอ้โห โคตรเท่อะสำหรับรุ่นนี้มาตรฐานกันน้ำ 5 ATM ว่ายน้ำทนทานแรงดันที่เทียบเท่าความลึก 50 เมตร ละอองน้ำ ฝน หิมะ การอาบน้ำ การว่ายน้ำ การดำน้ำ และการดำน้ำตื้นแบบสน็อกเกิล สามารถทำได้ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ ราคาหลังหักคูปองส่วนลดของ Mibro Lite 3 Pro จะอยู่ที่ 2,590 บาท ส่วน Mibro Lite 3 เนี่ย ราคาหลังหักคูปองส่วนลดจะอยู่ที่ 1,790 บาท ทั้ง 2 รุ่นก็จะมีสายซิลิโคนมูลค่า 490 บาทแถมมาให้ด้วย